จ้าพี่น้องวันนี้จ้าพี่น้องสุขุสุขสบายดีกันป่ะจ้าค่อยก็สบายดีอยู่มันอีหยังนี่เห็นบ่กุ้ง lobster ยักษ์อีกแล้วเห็นบ่ เลิศสะแมนแตนเลยโอ้ตัวใหญ่กว่ายาชมพูอีกบ่ เลิศบ่พี่น้อง พุ่นน่ะ จ้าเอ๋ <laughs> มากินน้ำกันนะพี่น้องอยู่ไหมเห็นบ่ เลิศบ่โอ้เลิศสะแมนแตนเลยเอาว่างก่อน เลิศสะแมนแตนเลยพี่น้องพี่น้องกินกับหยังกินกับตำบักแตงตำบักแตงข้าวเหนียวเดี๋ยวเช็ดมือก่อนแป๊บหนึงกินกับตำบักแตงข้าวเหนียวบ่เลิศสะแมนแตนเลยพี่น้องเลิศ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 อันดับแรกสดตำบักฮุงก่อนโอ้ตำบักแตงก่อนเห็นบ่ตำบักแตงตำบักแตง เลิศ กินนี่แล้วจะซื้อผัก ผักหมด ผักหมดเฮียนมา ช็อกโกแลตเค้กได้นี่พ่อใหญ่ปั้นให้แล้วมันถึงเอาพ่อใหญ่ซื้อให้ครับ พ่อใหญ่ปั้นให้ เลือดสีแต่ลิปติดติดแล้ว มันมีหวังว่างไหมจ้ะก็เลยเอาว่างไว้นี่มา ว่างไว้นี่มา แก้วนมข่อยเลือดสีแต่ นั่งดีๆกันหมักที่นี่สิแกะกุ้งในบาทที่นี่โอ้ย กุ้งข่อย มากินน้ำกันพี่น้อง แกะจังไหนละบาทที่นี่ มันสิแกะได้บ่ล่ะ เคลื่อนใหญ่ อลังการงานสร้าง เบ้าพี่น้องเลย มันสิออกทางไหนก่อนมันสิออกทั้งหัวหรือทั้งหางก่อนฮะ เอาออกทั้งนี้ก่อน เอาออกมาทำไมออกมาทั้งหัวก็สิเอาออกทั้งหัวมันสันเลย สิบ่ออกทั้งหางก่อน ปาก สิออกได้บ่ล่ะ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันแต่เดี๋ยวแป๊บนึง คุณน่ะเสียงพ่อใหญ่ข่อย กินข้าวอิ่มแล้วก็จามตัวไปนี่ อุ้ยบู๊ยไปล่ะหัวมันน่ะโอ้โห มันทั้งนั้นเด้นี่เห็นบ่ อู้แตกกระจายเลยพุ่นน่ะมันมาทั้งนั้นเด้พี่น้อง โอ้ พุ่นน่ะ โค้งมันน่ะ เลือดสมดัน มันนี่ออกยากจังเดี๋ยว บู๊พี่น้องเลย พุ่นน่ะบู๊เลือดสมดันเลย เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเอาออกมาให้พวกเจ้าได้กินกัน อันนั้นไงครับคนนะ เบ้าพี่น้องเอ้ย คนออกมาแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้โห โอ้ทำเจ้าแม่นาคีโอ้โห เลิศสมัยจันเลยโอ้อันนี้ไปปิดไปติดข้างฝาเงี้ยได้ดิ มาละ มาละโอ้ ลงเรือน้อยลอยวน ในสายชนห้วยลาน มีทั้งกุ้งล็อบสเตอร์ยักษ์มีทั้งกุ้งล็อบสเตอร์ยักษ์มากินน้ำกันพี่น้องนี่ไว้นี่ก่อนเนาะออกมาเป็นโพงเลยปุ่น โอ้ยพี่น้องเอ้ยอายขึ้นหวนหวนมันแตกออก มูนี้อย่างมันนี่ มูนี้เป็นหม่องสันหลังมัน กุ้งสันหลังวะเพราะอย่างว่า เอาขี้มันเนี่ยมันขี้มันออกขี้มันนะคะขี้มันนี่เอาออกเลยนะคะ นี่ขี้มัน ขี้มันอยู่สันหลังมัน กินบ่ได้โอ้ขี้ใหญ่ค่ะป้ามันตัวใหญ่มันก็เลยขี้ใหญ่พุ่น นะอู้เลือดสมันแต่เลยเอากินบ่ได้เอาวางไว้นี่นะจ๊ะเนาะ เบา เอาหัวมันวางไว้นี่ก็เอาหัวมันถอยมา เอาหัวมันถอยมานะคะหัวมันถอยมาเอาเดี๋ยว ว่าสิได้กิน ลำบากลำบนแต่สิได้กินง่ายบ่ได้เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ หัวถอยมามันเกะกะ กินหางมันก่อนแล้วลองกินหัวมันนะจ๊ะเนาะ โอ้ยเบิ่งเนื้อมัน เนื้อมันนะ มันเป็นเนื้อมันเนื้อกุ้ง โอ้ยคุยแต่หมักหุ้งเลยบาดนี้ กินแบบนุ่มค่ะ 10 นิ้วกลับพนม เข้า ขาดไปได้คือข้าวเหนียวขี้มูก เรื่องสมัยตอนนั้นขี้มูกก็ได้ เสนอหนาดิแค่ได้ขี้มูก มา ไอ้กินนวล เป่ากระทามหานิยมว่าให้แฟนคลับหักแฟนคลับหลวกเข่าว่างมันนี่ก่อน อันนี้สิจำเปะได้บัดนี้ มันห่อนขนาดนี้ไอ้ขึ้นนวล เนื้อมันนิ่มค่ะพระเจ้าบังฮึ เบิ่งไกลๆ เดี๋ยวสิว่ายาชมพู่โมอีกหลังบ่ เนื้อมันนะ ดูนะ ไอ้ขึ้นหวนๆอลังการงานสร้างเลย เขาจะใส่บ่ ยำเป๊ะเลย แซ่บ เลิศ กุ้งห่อ ตำแตง กุ้งล็อบสเตอร์ห่อตำแตงนะคะ เลิศสมินแต่เลย เลิศครับ สะอ่อนตันเนี่ย เป็นหูโจงโปง เอาไปติดฝาเฮียน ถ้าไม่ค่อยเอาขาหยอดเข้าไปในนี่ได้นะเอาหยอดเข้าไปนี่สองอันไปเล่นน้ำเป็นนางเงือกบ่คือนางเงือกบ่ เล่นน้ำสาว่ายน้ำบ่ เลิศสมินแต่ นางเงือกรุ่นใหม่ไฟแรง พี่น้อง แซ่บรสชาติมันเหนียว มันเหนียวด้วยสิบอกให้ แฟนคลับว่าตัวใหญ่งี้ไม่อร่อยหรอกเหนียวว่าเหนียวเจ้าคนนี้แซ่บเนื้อมันหลายมันตก ให้เบิ่งรับประกันคุณภาพ เนื้อมันคือจังปุยฝ้ายนี่มันนุ่ม เลยโม้นะเรื่องจริง แซ่บ หางมันนี่มันออกมาเห็นปะ นิ่ง เลิศครับ เอามาไหมมาบอกออกจ้ะ เอานี่พวกเราเบิ่ง มาออกมันหูหน่อย จะตัดได้ปะล่ะ ตัดไม่ได้แข็ง ไม่วันอย่างนี้วันจันทร์ น้องใครไปโรงเรียน Monday my daughter go school. แซ่บ เอาเส้นให้มันเบิ่ง ว่าสิว่าเอาเส้นมันให้เบิ่งเอาเส้นให้มันเบิ่งว่าซั่น เว้ากลับกัน เส้นมันเห็นบ่ ขาวจูนพูนคือยายชมพู่เลยมันสดพี่น้อง สดอีหลีเลยแซ่บมันสดมันนุ่มมันนวลมันโอ้ย แฟนคลับว่าก็กินดูแต่ยายบ่เบื่อบ่ ของหมักบ่เบื่อ เพิ่งตดเลยเขาเซ็ตอันนี้ ไม่คิดว่าเสียงตดเลย เขาเซ็ตน้ำมันน้ำกุ้งมันย่อย มัก อาหารซีฟู้ดนะมัก บ่เบื่อพี่น้อง เรื่องกินนี่บ่เบื่อ ไม่มีเบื่อ แซ่บ บ่ายโมง แล้วนาฬิกาเขากระดัง อีก2 นาทีบ่ายโมง แฟนคลับถามว่า เนี่ยช่วงเวลายายกินข้าวเนี่ยประมาณช่วงกี่โมง นี่กับบ่ายโมงนี่กับบ่ายสองนี่กับบ่ายสามช่วงนี้แหละ มันก็เที่ยงกว่าๆอาหารเที่ยงก่อน ช่วงนี้ ที่เบลเลอร์เลยนะ ช่วงนี้แหละอาหารเที่ยงก่อนเลิศเหมือนกัน เลือดจะไม่แตกเลยพี่น้อง มีหางมันบ่ หางมัน มันหางเนี่ย ออกมาเห็นบ่ คนละมักอันนี้ ไปยังไง คนละมักอันนี้ เขาจะไปเฮ็ดหางเนี่ยอยู่ ใบม่วงเห็นบ่ไม่ได้ตัวเขาเจ้าเลย เอาตากแห้งเอาไปล้าง ล้างดีๆมันตากแห้ง ไปติดไว้ ไปติดไว้ให้หลอกเด็กน้อยข้างบ้าน เด็กน้อยข้างบ้านมาปีนหัวนี่ดีเด้เด็กน้อยข้างบ้านอายุ10 กว่าปี ข้างบ้านหมู่ข่อยลูกหมู่ข่อย ปีนหัวนี่ดิ จะสับไปปีนบักหลา ตกลงมาอันคอหักเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกตกมาคอหักเฮ็ดจังไงล่ะลูกหลานหรอกอีแม่บอกกลัวผีเจ้าหรอก มือหนึ่งเดี๋ยวฟัง จะมาสดนี่ก่อน นั่นคือดื้อ เด็กน้อยผู้ชาย ผู้ชาย3 คนผู้หญิง2ลูกหาคนหมู่ข่อย ผู้หญิงบ่คิดดื้อหรอกผู้หญิงโตเป็นสาวแล้ว คนหนึ่งก็อายุเท่าน้องกันชัย อายุ19 ปีเท่าน้องไทยแต่งงานแล้ว บ่ทันได้แต่งงานหรอกอยู่นำกัน แฟนเพิ่นมาอยู่บ้านนำ อายุเท่าน้องกันชัย อันนี้อีน้อยๆนึงก็อายุประมาณ14 ปีไปโรงเรียนบ่ขี้ดื้อหรอกอีน้อยๆงามๆฝรั่งเนาะเพิ่นงามเนาะ มาดิเด็กน้อย3 คน ขี้ดื้อบัดนี้ผู้ชาย มือหนึ่งข่อยกับพ่อใหญ่ขี่รถออกไป เอารีโมทเป็นรีโมทเนาะเป็น ลงรถเนาะรีโมท ปิดมันเอาหัวป้อนเข้าไปในอัน มองกัน ประตูลงรถข่อยไหม โอ้ย บัดนี้พ่อใหญ่ก็เลยเปิดประตูว่าเฮ็ดอีหยังกันน่ะว่าซั่นน่ะ มันข้ออันตับข้อขาดนี่พ่อใหญ่ต้องได้ กดอันรีโมทหยุดไว้ไหม Come here honey. Come here เร็วๆ พ่อใหญ่ต้องกดรีโมทหยุดไว้แม่ก็สั่นมันสิลงทับคอมันออกมาทันไหมโอ้ยพ่อใหญ่บอกสิได้เสียเงินขาคนอีกแบบนั้นไม่ใช่ว่าเก็บได้ขาเล็กน้อยแต่สิว่ามันได้ขาแบบจิตนาเลยมันเอาคอเข้าไปของมันเอง สวัสดีแฟนคลับก่อน Handsome man
Not very handsome. Hello, สวัสดีครับ Good afternoon.
สบาย Good afternoon สบายดีไหมครับ
สวัสดีไหมครับ Yep. I gotta go get some petrol in the car.
โอเคมาเลยเขาบอกฮอตอะไร เพิ่นเสียงเพิ่นหาวข่อยว่าฮอดอันพ่อใหญ่เปิดลงรถประตูลงรถกระดาษมันเอาหัวเข้าไปไหมข่อยก็เลยบ่ได้กินข้าวแต่ว่าโอ้ยใจจะพูดขี่หมูไม่ได้โม้ละเรื่องจริงวันนี้พ่อใหญ่ก็เลยอันหยุดอันรีโมทไว้ให้มันค้างไว้ก็ฉันมันสิลงมาเล็กมันเอาหัวออกมาทันไหมโอ้ยคนหลังมันขี้ดื้ออีหลีเด้ บ้านนี้พ่อใหญ่ก็เลยไปเคาะประตูไปบอกแม่เพิ่นเนี่ยลูกมันขี้ดื้อเด้ลูกเจ้ามันขี้ดื้ออีหลีเด้มันว่ามันเกิดอีหยังขึ้นในบ้านข่อยนี่ตำรวจสิจับข่อยได้ซั่นว่าเป็นหยังดอกมันเฮ็ดแค่เทียเดียวซั่นแม่เพิ่นก็ได้โอ้ยทราบมาถอมันเฮ็ดแค่เทียเดียวซั่นบ่ได้เฮ็ดอีกดอกว่าซั่นว่าหมายถึงว่ามันเฮ็ดเทียเดียวมันก็ตายไปแล้วบ่ได้เฮ็ดอีกดอกว่าซั่นโอ้ยแม่เพิ่นก็โอ้ยคนละเงิน แม่เอ้ยแม่โอ้ อันนี้เรื่องจริงนะไม่ว่าเลย ขี้ดื้อที่เด็กหน่อย แล้วมันก็ดีไงมัน ซอยงานเดี๋ยวเราเข้าไปเฮ็ดงาน อยู่หน้าบ้าน ตัดหญ้าตัดหยังทำความสะอาดมันก็มาซอยดีดีเด้มันซอยดีดีแต่มันขี้ดื้อเด็กน้อยผู้ชายขี้ดื้อค่ะขี้ดื้อเนี่ย ก็ละเงิน มีซีรีส์เพราะหยังบ่ไปโรงเรียน มันจำ ข้าแต่ว่า ให้ฟังคือ ว่าเด็กน้อยฝรั่งผู้ชายมันขี้ดื้อ แซ่บ ตัวเดียวกินมืดมือเลย เลิศมันแต่ แบบ รดน้ำ